ละหารไร่นั้น ทั้งหมดยินดีต้อนรับนะครับ ถ้าพี่น้องเดินชมสินค้าต่างๆแล้ว มีของติดตัวกลับบ้าน แล้วพี่น้องก็เดินทางมาหน้าลานหินองค์ใหญ่ นะครับมากราบพระเกจิอาจารย์ทั้งแปดพระองค์แปดอำเภอแล้วก็มากราบหลวงปู่ทิมปิดทององค์หลวงปู่ นะครับ แล้วก็มีงานบุญงานถวายสังฆทานต่างๆวันที่สิบเจ็ดนะครับ
ดูนางกำลังเซลฟี่ครับนางกำลังเซลฟี่
ถ้าผู้ใดมีโอกาสแล้วจะมาเป็นเจ้าภาพทองหล่อพระ
นางกำลังเซลฟี่ครับ
พุทธวันธนกิจหน้าตักกว้างสิบหกเมตรสูง นะครับ รวมฐานด้วยก็ประมาณสี่สิบเมตร
นี่ นี่อ๋อนางกำลังเซลฟี่ครับ
องค์ใหญ่ พี่น้องมีโอกาสได้ครับแต่ว่านะ
หลังจากมาทำบุญ
ขอให้เกิดความสามัคคีขึ้นในมวลชน ได้ นะครับดังนั้นพี่น้องที่จะมาทำบุญ
นี่นะครับอันนี้เป็นผักบุ้งนะครับ ผักบุ้ง
ก็ให้มาที่หน้าลานที่องค์ใหญ่
เกษตร
นะครับ มาทำบุญปิดทองของหลวงปู่มาถึงสถานที่แล้วรับธูปเทียนทองที่หน้าศาลาวิจิตรธรรมาภิวัฒน์ นะครับหน้าลานอินทร์องค์ใหญ่ แล้วพี่น้องทำบุญเสร็จแล้วบุญไม่หนักนะครับทำเท่าไหร่ก็ได้ ทำตามศรัทธา แล้วพี่น้องก็เดินไปชม ภูมิทัศน์ของวัดไร่รวมทั้ง
มีปลาดุกด้วยนะครับปลาดุกนี่ที่นาข้าวนะ
นะครับ สินค้าต่างๆที่มาออกในงานนี้ถือว่าเป็นงานสำคัญของจังหวัดระยอง มีของติดตัวไปกลับบ้านแล้วก็มีของติดใจกลับไปบ้านด้วยก็คือบุญกุศล นะครับ ฉะนั้นพี่น้องมาทั้งทีนะครับ ถ้ามีโอกาสจะมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพทองหล่อพระองค์ใหม่กันได้นะครับในช่วงนี้ แล้วเดี๋ยววันที่สิบเจ็ด วันนี้ยังไม่รู้ว่ามีงานอะไรนะครับก็ขอบอกพี่น้องทราบว่าวันนี้พี่น้องมานั้นถือว่าโชคดี นะครับที่มีโอกาสได้มานะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านคณะที่ได้เดินทางมาถึงขนาดนี้ขอเชิญเลยจ้ะ จะทำบุญกันเสียก่อนก็ได้หรือพักผ่อนก่อนให้หายร้อนหายเหนื่อยที่ออกบอกได้แล้วเดี๋ยวเราก็ที่จะจัดงานมหกรรมสินค้าขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับพี่น้องก็มารับ
นางกำลังเซลฟี่ครับ
ทองดอกไม้บูชา